สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวของดีอีกแล้ว มาสด้า ไฟเตอร์ นะครับ ตัวนี้มือรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถพร้อมใช้นะ ห้องเครื่องสวยมากนะ หน้าเดิมนะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่เจ้าของเก่าเขาโดนอะไรมา อาจจะโดนพวกน้ำกรดนะ น้ำกรดแล้วไม่ได้ล้างนี่ จะเป็นคราบหน่อยนึง อ่าแต่โดยรวมหน้าเดิมนะ หน้าหน้าหน้าตาเดิม ดูดูสีน็อต ดีสีน็อตนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงนะ ผมซื้อกับเจ้าของมานะครับคันนี้ ไมล์แสนสองแท้นะฮะ รถไม่ได้บรรทุกหนักนะฮะ เจ้าของบรรทุกผ้าขายนะฮะ ผ้าขายผ้าส่งตามตลาดนัดนะครับ ภายนงภายในสวยนะ นี่ภายในกิ๊กกิ๊กลูกยงยุกยางอะไรยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะฮะนี่ นี่ ตัวนี้ไปเปิดแคปได้นะครับ นะฮะ นี่ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ ตัวนี้ ไมล์แสนสอง นี่ นะเครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายนะครับ ซี ดี โรงงานใช้งานได้ครบนะฮะ กุญแจสองดอกโรงงานนะ อ่า อันนี้ อ่า คู่มือโรงงานนะ บุ๊กโรงงานยังอยู่ครบหมดนะฮะ นี่กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้หมดนะ คอกหลังคาลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ตัวคอกหลังคาลงเล่มเรียบร้อยนะยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ชุดแม่ลงแม่แรงอะไรอยู่ครบนะครับ ภาษีหกแปดนะ ประกันสองบวกนะเอาคันนี้ ยางเยิงเต็มนะ ยางเต็มยางนี่ไม่มีแตกรายงานเลยนะ นี่รถพร้อมใช้นะ ภายในไม่มีกลิ่นอับนะครับ ภาษีหกแปด นี่ เครื่องนิ่งๆอ่ะไฟเฟยติดหมดนะครับ นี่เครื่องไม่มีระบายเลยนะฮะ เครื่องนิ่งๆความร้อนปกติ ระบบเบรก เอ บี เอส นะ หัวน็อตนะ สวยๆนะ อยู่บาร์โค้ดอะไรของ เอ บี เอส ยังอยู่นะ นี่ดู ดูความกิ๊กความเนียนของมัน อ่า ยังไงสนใจติดต่อได้นะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน ครับผม